เปิดกล่องละครเย็นวิกหมอชิตต้อนรับครึ่งปีหลัง เดินหน้าจัดหนักสำหรับวิกหมอชิตล่าสุดเปิดโผละครใหม่ห้าเรื่องเพื่อลงจอมอบความสุขให้คุณผู้ชมในช่วงเวลาก่อนข่าวภาคค่ำ ประเดิมด้วยละครที่ทำให้คุณอมยิ้มเรื่องรักแท้แซ่บหลายรับประกันความนัวเพราะรักแท้ครั้งนี้มีปลาร้าเป็นตัวชูรสนำแสดงโดยพระเอกมาดเข้มโอ๊ตรัตทีจับคู่นางเอกหน้าคมเกรซพัสสิตาพร้อมดันนักแสดงเจนใหม่เตรียมแจ้งเกิด ต่อด้วยความสนุกกับละครโรแมนติกคอมเมดี้สาวใช้เดลิเวอรี่เรื่องราวของแฟนเก่าตัวร้ายที่กลายมาเป็นสาวใช้จอมจุนลุ้นรักคาสโนวาพ่อลูกติดการพบกันของพระนางเคมีใหม่เมฆจุติประกบคู่แพรวเชอมาวีตามมาด้วยเรื่องราวความรักป่วนๆที่จะชวนให้คุณมีรอยยิ้มไปพร้อมกับพวกเขาในละครมาเฟียลำซิ่งที่จะมาสร้างความม่วนชวนฟินนำแสดงโดยพระนางเคมีดีฟีฟ่าเปรมอนันต์และชิงชิงคริษฐา มาต่อละครดราม่าน้ำตาท่วมจอดั่งฟ้าสิ้นตะวันคว้าแชปวรากรโคจรมาพบกับมิ้นท์พรทิวาเรื่องราวของพวกเขาจะทำให้คุณดิ่งไปกับความเศร้าระดับไหนต้องติดตาม ปิดท้ายกับการกลับมาของละครสาวน้อยในตะเกียงแก้วกับตอนใหม่มนตราในตะเกียงแก้วโดยรวมตัวหนุ่มสาวเจนใหม่นำโดยภูมิเกียรติภูมิประกบคู่นางเอกสาวมาแรงการนัชชา เตรียมพบกับละครก่อนข่าวภาคค่ำที่อัดแน่นความสนุกครบรสเพื่อให้ทุกช่วงเวลาของคุณเต็มไปด้วยความสุขอีกไม่นานเกินรอค่ะ